โหครูคะติวไปก็สู้อะไรเด็กห้องกิฟไม่ได้ ไม่เห็นเข้าท่าเลย เสียเวลาเปล่าๆ
มันก็จริงของเธอนะ ยังไงก็สู้เด็กห้องกิฟต์ไม่ได้หรอก
โอ้
ฟังก่อนครูหมายความว่าถ้าเรายังเรียนยังสอนกันแบบนี้ ยังไงก็สู้เด็กห้องกิฟต์ไม่ได้ ครูนะไม่ได้เห็นด้วยเลยนะเรื่องเด็กห้องกิฟต์น่ะ ในสายตาของครู นักเรียนทุกคนมีความเก่งแต่เราต้องขุดความเก่งเขาออกมาให้ได้ แล้วไอ้ที่สอนสอนกันที่ห้องกิฟต์น่ะ มันก็เหมือนกับที่โรงเรียนกวดวิชาที่ครูสอนนั่นแหละ
งั้นครูก็เอาแบบฝึกหัดของที่นู่นมาสอนห้องนี้สิครับ
ไม่ได้หรอกมันผิดมารยาทแล้วก็ผิดกฎของโรงเรียนด้วย
โอ้ย
โหครูโคตรกักอ่ะ
แต่กฎของโรงเรียนไม่ได้ห้ามนักเรียนออกไปเรียนกวดวิชาข้างนอกนี่ เดี๋ยวใครสนใจลองติดต่อไปนะแล้วอย่าไปบอกเราว่าครูอ่ะมาบอกเดี๋ยวหมดค่าครูจะลบนะใครอยากจดรีบจดตอนนี้เลย